ทัพนักแสดงและคนเบื้องหลังวงการบันเทิงเข้าร่วมงานประกาศผลรางวัลนาฏราชครั้งที่ 5
ทำเอาเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์แคบลงไปถนัดตา เพราะคาคั่งไปด้วยบรรดาศิลปิน ดารานักแสดง นักร้อง ผู้จัด ผู้กำกับการแสดง คนเบื้องหน้าเบื้องหลังวงการบันเทิง ที่ตบเท้าเข้าร่วมงานประกาศผลรางวัลนาฏราชครั้งที่ 5 ประจำปี 2556 ที่จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์เพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานและยกระดับการตัดสินรางวัลด้านวิทยุโทรทัศน์ ส่งเสริมการให้สาระความรู้ควบคู่ความบันเทิง ตลอดจนสร้างกำลังใจให้กับคนทำงานในวิชาชีพนี้ต่อไป แค่เริ่มต้นผลงานก็ฮือฮาด้วยโชว์พิเศษจาก 4 ศิลปินเดอะสตาร์ แก้ม โดม กัน ตั้ม และ 2 พิธีกรของงาน แฟรงค์ภัคชน และออมสุนิสา ที่มาพร้อมเพลงขอใจและเบอร์โทร ในเวอร์ชั่นแปลงเนื้อเพลงที่ประมวลเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงตลอดปีที่ผ่านมา สไตล์หยิกแกมหยอกที่โดนใจผู้ชมเอามากๆ
มีบางงานรู้จักแต่ก็ไม่ได้ชวนให้ไป แตงโมโตโน่ใช่ไหมคงไม่สะดวกใจไม่ได้ส่งการ์ดมา เราเปลี่ยนคู่กันไหมพูดคู่นี้ไป เดี๋ยวโดนด่า มีอีกคู่หนึ่งนะคู่ไหนว่ามา คู่นี้ไง
สำหรับการตัดสินผลรางวัลจะมาจากการร่วมลงคะแนนเสียงของคนในวิชาชีพวิทยุและโทรทัศน์ให้กับผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ โดยขั้นตอนการลงคะแนนและผลคะแนนจะถูกเก็บรักษาเป็นความลับ ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของผู้ที่ได้รับรางวัล โดยการประกาศรางวัลเริ่มต้นที่รางวัลรายการข่าวยอดเยี่ยมได้แก่รายการข่าวสามมิติ รางวัลผู้ประกาศข่าวยอดเยี่ยมตกเป็นของสายสวรรค์ขยันยิ่งจากรายการเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์รางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมเป็นของสัญญาคุณากรจากรายการเจาะใจที่ยังคว้ารางวัลทอล์กโชว์ยอดเยี่ยมไปได้อีกหนึ่งรางวัล สำหรับรางวัลวาไรตี้ยอดเยี่ยมได้แก่ The Voice Thailand เสียงจริงตัวจริงซีซั่น2 รางวัลละครชุดยอดเยี่ยมได้แก่ซีรีส์สะท้อนปัญหาสังคมเรื่องบาปบุญคุณโทษอย่างบันทึกกรรม ด้านรางวัลเพลงละครยอดเยี่ยมได้แก่เพลงรักแท้เหนือกาลเวลาขับร้องโดยป๊อปปองกูลจากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพฝีมือการแต่งจากปลายปากกาของหนึ่งณรงค์วิทย์ส่วนรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมตกเป็นของอเล็กเลนเดลจากละครเรื่องสามี และงานนี้ละครเรื่องทองเนื้อเก้าก็กวาดไปถึง 6 รางวัลด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้แก่อัมพาภูสิทธิ์ในบทยายแลรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ปอณัฐวุฒิรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่นุ่นวรนุชรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมได้แก่พงษ์พัฒน์วชิระบรรจงและรางวัลละครยอดเยี่ยมที่ครั้งนี้ออฟพงษ์พัฒน์ก็ได้กล่าววลีเด็ดให้เป็นที่พูดถึงอีกครั้ง
ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้รับรางวัลนะครับ ขอขอบคุณ ความสุขที่มอบคืนให้กับพวกเราทุกคน หวังว่าคงไม่ใช่ความสุขแค่ชั่วคราว ขอให้เป็นความสุขตลอดไปนะครับ ขออนุญาตชู3 นิ้วอย่างนี้ครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่าน ซึ่งถือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่ได้รับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีมีคุณภาพออกสู่สายตาผู้ชมต่อไปค่ะ
ทำงานด้วยความสุขทำงานด้วย ความสมัครสมานสามัคคีนะครับ มันก็ ผลงานออกมามันก็อย่างที่เราเห็นนะครับก็ทุกคนคนดูก็มีความสุขด้วยนะครับเพราะนั้นจุดเริ่มต้นในการทำงานเราไม่ได้หวังเรื่องรางวัลและหรืออะไรเลยนะฮะเพียงแค่ทำให้ดีที่สุดนะตอนนั้นพี่นุ่นทำหน้าที่นักแสดงเป็นตัวลำยองให้ดีที่สุดนี่เป็นตัวสันดีที่สุดเยแลก็เยแลที่สุดวันเฉลิมก็วันเฉลิมที่สุดผมก็มั่นใจว่าถ้าพวกเราเชื่อคนดูก็ต้องเชื่อครับ